สวัสดียูทูบเบอร์และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Six Gun เช่นเคยนะครับ และ part นี้ก็เป็น part ที่ หก กันแล้วนะครับ โอเค เรามาเล่นต่อจาก part ที่ ห้า กันดีกว่านะครับ โอเค ไปที่โรงเหล้านะครับ โอเค หลังจาก part ที่แล้วนะครับ
Nice gun you got there.
ถูกเตะออกนอกบาร์ พอฉันเริ่มถามคำถามขึ้นมาทุกคนในบาร์ต่างลุกขึ้นมา ปกป้องไอ้คนควงเหล้านั้นคนนั้นทันที ควงขวดเหล้าคนนั้นทันที สงสัยว่าฉันหุบปากพวกมันได้ทั้งหมด คนคุมบาร์คงยอมเปิดปากพูดจัดการกับชาวบ้านที่กำลังเดือดดาลโอเคครับ คราวนี้ละเราจะได้ดวลหมัดครับ หวัดดี ดื่มอะไรดีล่ะพ่อคนแปลกหน้า ฉัน คนงานเหมืองจากไม่ได้ ฉันบอกว่านายเป็นคนที่คอย เฮ้ยเด็กๆต้อนรับแขกคนใหม่ของเราหน่อย โอเค หาเรื่องเหรอ โอเคครับ ต่อยตรงนี้มันไม่สนุกนะครับ โอเค เราต้องหามุมดีๆต่อยนะครับ โอเค มุมนี้ครับ นี่ทีบ โอ้โอ้เจม what the fuck ต่อย ต่อย ต่อยครับ ต้องต่อยมุมนี้นะครับ โอเค เข้ามาสิ มา
Needing to wet your whistle?
จะดูเว็บดูเวสซอร์
You're in for a heap of hurt.
โอเคดวลมาครับหยงชุนหยงชุน โอเค นั่นอีกตัวมา โดนหมัดแล้วมาเลยมา สั่งสอนซะหน่อย ให้รู้ว่าใครเป็นใคร อืม อืม ยืน ยืนนิ่งให้ต่อย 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 อืม เรียบร้อยครับ โอ้ คราวนี้มา มาหมดครับ ทั้งมีดทั้งปืน โอ้โห อะไรเรียกว่าอาวุธครบชุดเลยนะครับ โอเค ต่อยครับ ต่อย อย่าให้มันต่อยเราได้ จะหาเรื่องเรามา ไม่รู้ซะแล้วว่าใครเป็นใครแม่
You're in for a heap of hurt.
โอ้ย เล่นมีด ไม่ดี ไม่ดี อย่าเล่นมีด อย่าเล่นมีด อย่าใช้มีด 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 ลูกผู้ชายต้องไม่ใช้อาวุธ อ้าวเหรอ โอ้ย คราวนี้ขวานใหญ่นะครับ จะมาสับหัวผมเหรอ ก็ได้สิ มา มาสิ มา มาครับ อาสิ โอ้ โอเคครับ คืนชีพ โอ้ โอเค ต่อย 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 อย่าให้มันทำอะไรได้ครับ ต่อย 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 เรียบร้อยครับ โอ้โห แทบตายนะครับ อยู่ดีๆ คนคุมบาร์ก็ไม่ได้ดูมั่นใจ และพูดเสียงดังเหมือนเก่า ถึงเวลาต้องเขียนคำตอบแล้วล่ะ โอเคครับ คนดูแลบาร์กับฉันถูกขัดจังหวะอย่างหยาบคายเลยนะ โอเค โอเค ฉันพูดก็ได้ เออ ฉันเกลียดการถูกขัดจังหวะด้วยสิ
There's a new gang in town.
มีแก๊งใหม่โผล่มาในเมืองเป็น
Bloodiest bunch of bastards to ever wander this vile land.
เป็นไอ้พวกบ้าเลือด ที่สุด ในในดินแดนโสโครกที่เคยมีมาเลยล่ะ อ๋อเป็นแก๊งนะครับ
Brutal,
โหดร้าย
ruthless,
ไร้ความเมตตา
totally amoral.
ไม่มีศีลธรรมแม้แต่นิด
They kidnap innocent people and send them to the coal mine.
พวกมันลักพา ตัวชาวบ้านตาดำๆแล้วก็ส่งพวกเขา
They work 'em till they die of starvation or,
จากนั้นก็ใช้แรงงานพวกเขาจน ตาย ความอดอยาก
or at the end of a whip.
ไม่ก็เฆี่ยน
They took my son. I,
พวกมันจับลูกชาย ของฉันไป
I had to keep him out of the mine.
ฉันต้องการไม่ให้พวกเขาเข้ามาเข้าไปทำงานในเหมือง
Oh, I agreed to
ก็เลยตกลงว่าจะ ดูแลกิจการให้พวกมัน
take care of their business. Why did they take my wife's body?
แล้วมันเอาศพเมียของฉันไปทำไมกัน
What do they want with it?
พวกมันต้องการอะไรกันแน่
Only their leader knows for sure, but
หัวหน้าของ พวกมันเท่านั้นล่ะที่รู้ แต่ฉันบอกนายไม่ ได้หรอกว่ามันเป็นใคร
can't tell you who he is. Ah, go ahead.
เอา เอาสิต่อยฉันจนกว่าแขนของนายจะหมดแรง
Beat me till your arm gets tired.
เลย
I ain't gonna tell you a thing.
ฉันไม่ ปริปากบอกอะไรนายหรอก
If I do, they'll kill my son.
ถ้าฉันบอกพวกมันจะฆ่าลูกชายของฉัน เออ
Let's make a deal.
งั้นก็มาตกลง
I'll take down the members of this gang.
กันฉันจะเป่าสมาชิกของแก๊งนี้
Bust up their operation.
แล้วก็
Save your son.
สิ้นกิจดิ้นกิจ
Then you tell me what I want to know.
หลังจากนั้นนายก็ค่อยบอกเรื่องที่ฉันอยากรู้
Why, you go up against all of them?
อะไรกัน นายจะไป ต่อกรกับพวกมันทั้งหมดเนี่ยนะ
Aren't you afraid?
นายไม่กลัวหรือไง
My wife was dead.
เมียของฉันตายไปแล้วชื่อของ
My name's tarnished.
ฉันมัวหมอง ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีอะไรให้เสียอีก
Nothing to lose. We got a deal?
ยอมรับข้อเสนอไหม
Deal.
ตกลง โอ้โหตกลงกันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ขอโทษนะครับ บางทีบางจังหวะผมอาจจะอ่านไม่ทันนะครับ
No loitering. Spend money or get out.
โอเค ตอนนี้เราก็ โอเค ผมก็พอแล้วสำหรับ part นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เลือดผมก็เหลือนิดเดียวนะครับ โอเค
Mind yourself.
รับรองเนื้อเรื่องคราวหน้านี่ โอ้โห แบบสนุกตื่นเต้นแน่นอนนะครับ ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นนะ ครับ
Need to wet your whistle? Howdy.
โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วเจอกัน part หน้าครับ สนุกแน่นอนครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ